โอเคทุกคน พร้อมหรือยัง ไป หนึ่งโลแรก และนี่คือโลที่เริ่มต้นทุกสิ่ง โอ้โห ไม่บอกผมก็เห็น ขอดีกว่านี้ได้ไหม โอ้ เกลือเกิน เฮ้ย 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 เอา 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 เอาแล้ว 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 โอ้
土木、
หลุดเลยครับ
建設、撤去。
โอ้โห
工具が必要な時はいつでも呼んでくれ。
อย่างเค็มเลยพี่
革命とストライキなら。
มันต้องได้สิ มันต้องได้ ผมแค่เชื่อมั่น ผมจะต้อง เอา ฟ้าอีกแล้ว อารุณาแถมฟ้าให้ผมเยอะไปแล้ว เพชรของผมก็เริ่มไม่พอ โคตรคุ้ม ไปหาอะไรกินแน่เขา โอ้ย ไม่มีวี่แวว แต่ผมก็ไม่ย่อท้อ เอาเอาเอา เอาแล้ว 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 หลุดเลนหรือไม่ จะหลุดเลนหรือจะได้ ไอ้เลดวินเทอร์อีกแล้ว เฮ้ย โอ้ย สุดยอดจริงครับ อีนี่ก็จะพังอยู่แล้ว ก็แก๊กก็แก๊ก ผมไม่เห็นสีทองเลยนะ มีใครเห็นไหมคาดหวังครับ อุ้ย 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 เอา เอา เอาแล้ว เอาแล้ว สิบโล สิบโลแรก เอาแล้วครับ สิบโลแรก เป็นยังไง เป็นยังไงครับ เป็นยังไง มิเลเนียมครับ โอ้
面白いことないですか？紫小雪。
ไม่เป็นไรครับ ตัวอยากได้พอดี โอ้โห แม่ง เรดออกเกนี่มัน ทรยศผู้เล่นจริงๆ โรที่สิบสามโอ้โห ไพ่มัน อืมอืมอืม ผมเริ่ม <laughs> ผมเริ่มคิดถึงแฟ้มสีทองแล้วสิ ลายเซ็นเดิมทุกอันผมไม่อยากเปลี่ยน เพราะว่ามัน <laughs> มันเป็นลายเซ็นเดียวที่ดูดีสุดแล้วตอนนี้ แป๊บเดียวแป๊บเดียวเอ็ดวินเทอร์อีกสองคน ผมว่าแค่นี้ผมก็บุญหลายแล้วนะ ความเค็มมันอยู่ในสายเลือด อุ้ยอุ้ยอุ้ยสีทอง นี่เป็นแฟ้มอันแรกสีทอง คุณจะคาดหวังอะไรเนี่ย คุณเปิดทีละรอบอะคุณคาดหวังอะไรนอกจากตัวสีฟ้ากับสีทองอะ นี่เขาไม่หยุด เพราะแต่ ผม เฮ้ยแฟ้มสีทองอีกหนึ่งไม่หยุดครับผมไม่หยุดอุ้ยแฟ้มทองแฟ้มที่สาม แฟ้มทองหายไปแล้ว เพิ่มหนึ่งกินน้ำลายไปหนึ่ง โอเค โอ้โอ้ my god ตัวดีครับแต่ผมไม่ได้ปั้นดังนั้นก็ไม่ได้เล่น ได้ตัวสามดาวมาสามตัว ว่าไม่น่าไหวน่าจะเกลือจัดเลยนะเนี่ย เราไม่ผิดหวังครับ ทำไมมันต้องมาทำให้ตัวเองลำ เฮ้ยอันนี้ขอแฟ้มม่วงหน่อยสิ ถึงจะได้แล้วก็ขอเองนะ ผม เฮ้ยแฟ้มทอง ผมขอไม่พูดนะผมขอเร่งความเร็วคลิปเลยแล้วกัน ว่าคุณจะคาดหวังถ้าผมเจอช็อตเด็ดๆผมจะ slow motion ฟ้าอีกแล้ว นี่นะต้นกำเนิดเกมที่ชื่อว่า Blue Archive แฟ้มสีฟ้า ดูสิว่าแฟ้มจะสีฟ้าโอ้ เกมจะกวนนะเนี่ยกวนจริงๆพูดฟ้าออกทองพูดม่วงออกฟ้าแล้วผมจะต้องพูดอะไรสีฟ้าเลย ไม่มีผลจะด้วย วัดไป อย่าหยุดครับอย่าหยุด ตอนที่ความร้อนผมน่าจะเปิดได้ประมาณร้อยโลเลยนะ ในจำนวนที่เยอะมากขนาดนี้ เกลือไม่ดีนะคุณผู้ชมผมเกลือจริงๆ พระเจ้า ผมผมโคตรขอไปเกมอัดดับเลยเล่นอุ้ยหน้ารู้หน้าบ้านตัวเนี้ยมันต้องเหตุ รู้หน้ารู้หน้าแจกฟ้ามาไปแล้วไม่ไหวแล้วไม่โปรดขอละรู้หน้า เซเซผู้นี้เนี่ย ก็เป็นได้นะ ราชาเกลือ เอาเฮ้ย ไปเลยสิบโล เปิดมาฟ้าเลย หืมข้าเห็นถึงอนาคตของข้า จัดเรียงซะสวยเลยนะอาโรนา
何か出そうな時、
ขอบคุณแล้วกัน
一緒に立ち向かってあげましょう。
คงไม่ได้ใช้หรอก ทีละสิบโลอ่ะมีแต่เกลือนะ คุณแน่ใจว่าคุณจะแบกรับมันผมแบกรับไว้ เพราะผมน่ะ ก็เป็นได้นะ ราชาเกลือ
私たちの物語
โอ้ย ผมนี่อิ่มมากเลย แล้วเปิดได้อีกยี่สิบโล ยี่สิบโลสุดท้าย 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 ลุ้นมานานลุ้นมานาน ลุ้นมานานตัวที่สอง โอ้ยโอ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ เหมือนจะ เหมือนจะผิดตัว
私は一緒にいたい。
โอ้โห ผมได้ ตัวหลุดเลทอีกแล้วโลสุดท้าย ผมคาดหวังไม่ได้แล้วผมผมผมจบสิ้น ชีวิตชีวาแล้วล่ะ เหมือนว่าผมต้องบอกลาตู้นี้แล้ว โอเคนะครับทุกคน ก็
将来性はものす
จบไปแล้วนะ เปิดเพิ่มไม่ได้แล้วนะเพชรไม่มี <laughs> โอ้ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบกันไปแล้วนะสำหรับตู้ยูคาริ ผมคงต้อง เก็บเพชรไว้สักอีกตู้ถัดไปนะ ผมจะต้องเก็บเพชรจนถึงการันตี เพราะฉะนั้นก็ ลาก่อนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะ ผมก็ต้องไปแล้ว